เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมที่ผ่านมา พระมหาสุธรรม สุรัตโน เปรียญธรรม เก้า ประโยค ด็อกเตอร์ รองประธานสหภาพพระธรรมทูตไทยในโอเชียเนีย เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายโอ๊คแลนด์ ประเทศนิวซีแลนด์ และพระครูวรญาณวิเทศ ด็อกเตอร์ รองประธานภาคพื้นโอเชียเนีย เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายบริสเบน ประเทศออสเตรเลีย ได้นำตัวแทนเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายจาก สิบ วัด ในภาคพื้นโอเชียเนีย เข้ากราบพระราชวชิรธรรมวิเทศ ประธานสหภาพพระธรรมทูตไทยในโอเชียเนีย วัดนาคปรก กรุงเทพมหานคร โดยในวันนี้ท่านได้เมตตาพูดคุยงานพระพุทธศาสนา พร้อมทั้งได้พูดเรื่องงานประชุมสหภาพพระธรรมทูตไทยในโอเชียเนีย ที่จะจัดในวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม ที่จะถึงนี้ รวมทั้งพิธีสมโภช ยี่สิบห้า ปี วัดพุทธสามัคคี ประเทศนิวซีแลนด์ ที่จะมีขึ้นในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งบรรยากาศการพูดคุยงานเป็นที่น่าปลื้มปิติที่ทุกฝ่ายได้ร่วมด้วยช่วยกัน เพื่อให้งานเผยแผ่พระพุทธศาสนาเผยแผ่ไปได้กว้างไกล นั่นหมายถึงคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งเป็นหลักเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตของทุกเชื้อชาติทุกเผ่าพันธุ์ จะไปสู่ดวงใจของทุกคนได้กว้างไกลยิ่งขึ้น